ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จากสัตว์ความจริงครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาตามข่าวกันวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า เหมือนเดิมนะฮะ คือตลอดช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้เนี่ยก็มีคนถกเถียงกันเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน นอกเหนือจากวัคซีนสองชนิดนั่นคือ แอสตร้าเซเนกา แล้วก็ซิโนแวคเนี่ยทำไมประเทศไทยถึงไม่มีทางเลือกทางอื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็คงต้องยอมรับนะครับว่าเป็นความ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการ บริหารจัดการวัคซีนโควิดของรัฐบาลใช่หรือไม่อย่างไรว่าทำไมเราไม่เอาตัวอื่นเข้ามาด้วยแล้วจองตั้งแต่เนิ่นๆ แต่จะมาพูดตอนนี้ก็คงจะสายเกินไปนะครับเพราะว่าเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้เราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาที่จะสั่งวัคซีนเจ้าอื่นๆเพิ่มขึ้นมาซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวให้เห็นบ้างแล้วว่าจองยี่ห้อไฟเซอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ จองยี่ห้อโมเดอร์นาเพิ่มขึ้นมาสปุตนิกจองเพิ่มขึ้นมาแต่คราวนี้ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดไม่ทราบไทม์ไลน์ที่แน่ชัดว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ การก็เลยกลับกลายเป็นว่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ประเทศไทยเราตอนนี้เลยเหลือ วัคซีน ให้เลือกฉีด ซึ่งเลือกฉีดเองก็ไม่ได้อีกนะฮะแต่ให้ฉีดได้เนี่ยมีสองอันเท่านั้นสองยี่ห้อเท่านั้นนั่นคือ แอสตร้าเซเนกา แล้วก็ซิโนแวคเอาคราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นต่อก็คือหลายคนบอกว่าไม่มั่นใจในคุณภาพของซิโนแวคถ้าทำได้อยากจะฉีด แอสตร้าเซเนกา มากกว่าผมก็พยายามหาข้อมูลมาอ่ะเรามาดูข้อมูลกันหน่อยนะครับข้อมูลในด้านดีของตัว แอสตร้าเซเนกา แม้ว่าณปัจจุบันนี้ตัว แอสตร้าเซเนกา นั้นจะถูกปฏิเสธไม่ให้ฉีดในประเทศใน อี ยู เนี่ยนะฮะยกเว้นบางประเทศเท่านั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ให้ฉีดเนี่ย เขาก็มี พูดง่ายๆว่ามีตัวเลขเบื้องต้นมานะครับ จากการประเมินเนี่ย แอสตร้าเซเนกา ที่ถูกฉีดในสหภาพยุโรปนะฮะ จากผู้ที่ได้รับวัคซีนในยุโรปยี่ห้อ แอสตร้าเซเนกา ห้า ล้านคน พบว่ามีผู้ที่มีอาการภาวะลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยสามสิบคน คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เอาดังนั้นนะฮะเรื่องของ แอสตร้าเซเนกา เนี่ยประเทศไทยก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็น่าจะมาทันเข็มแรกที่ถูกฉีดให้กับคนที่ลงทะเบียนใน ไลน์ Official Account ของหมอพร้อมไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพราะเขาว่ากันว่าเข็มแรกที่จะถูกฉีดนั้นคือ เจ็ด มิถุนายน ณ วันที่ เจ็ด มิถุนายนสมควรอย่างยิ่งที่ แอสตรา จะต้อง ปรากฏตัวขึ้นบนประเทศไทย เป็นวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยแม้ว่าจะผ่านพิธีในการส่งออกไปเพื่อตรวจคุณภาพแต่ผลิตในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เอาออกมาฉีดให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนซึ่งกลุ่มแรกๆนั้นก็เป็นกลุ่มที่สมควรจะฉีดแอสตร้าเซเนกานั่นคือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปคราวนี้เรามาดูซิโนแวคกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ซิโนแวคนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซิโนแวคเนี่ยผลการศึกษาไปพบว่า กระทรวงสาธารณสุขนั้นคาดว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้นไม่ใช่สาเหตุของการเสียชีวิตนะฮะ ตอนนี้เราฉีดวัคซีนกันไปถามว่าเยอะไหมถามว่าเยอะไหมก็ถือว่าอยู่ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะฮะ วัคซีนซิโนแวคนั้นโดนฉีดไปแล้วเท่าไหร่ ผมคงไปบอกเป็นจำนวนชัดๆไม่ได้ เพราะอะไรผมเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่ะผมเกริ่นแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังพอยต์นี้ให้ดีๆนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมนั้นใช้ข้อมูลของกระทรวงอุดมศึกษา อวเนี่ยนะฮะแล้วเข้าไปย้อนดูสถิติของการฉีดวัคซีนในประเทศไทย นะฮะ แต่ก่อนสถิติของการฉีดวัคซีนในประเทศไทยในแต่ละวันเนี่ยจะถูกแบ่งยี่ห้อด้วย คุณเห็นไหมฮะฉีดวัคซีนแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ขออภัยครับ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบห้า โดส ถ้าเป็นแต่ก่อนประมาณเดือนที่แล้ว เขาจะแบ่งเลยนะว่าเข็มที่หนึ่งเข็มที่สอง ฉีดไปแล้วกี่เข็มและเป็นยี่ห้อแอสตร้าเซเนกากี่เข็ม เป็นยี่ห้อซิโนแวคกี่เข็ม แต่ย้อนกลับมาที่ซิโนแวคผมเชื่อว่าประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของวัคซีนที่ถูกฉีดในประเทศไทยเป็นยี่ห้อซิโนแวคหมดครับ เพราะแอสตร้าเซเนกานั้นเราสั่งมาจากข้างนอกล็อตเดียวเองแล้วแสนกว่าโดสเท่านั้น นะฮะแอสตร้าเซเนกาเป็นส่วนใหญ่แล้วผลออกมาว่าแอสตร้าเซเนกานั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนนั้นเสียชีวิตเนี่ยเพียงหนึ่งรายเท่านั้นนะฮะหนึ่งรายเท่านั้นกับเคสที่เกิดขึ้นที่อ่างทองนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่ข้อที่ต้องการที่จะสรุปกับคุณผู้ชมแบบนี้บอกว่า ถ้าจะให้บอกว่ามีวัคซีนตัวไหนควรฉีดไปก่อน ถ้าอยากจะสรุปแบบนี้ก็สรุปไม่ได้อีกเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าไม่ใช่สิฉันมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกไม่ใช่เหรอว่าฉันควรจะฉีดยี่ห้ออะไร แต่การจะฉีดยี่ห้ออื่นนอกจากสองยี่ห้อนี้ผมบอกเลยครับคุณผู้ชมครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่อาจจะสามารถคาดเดาได้เลยจริงๆว่าเราจะได้ฉีดวัคซีนนอกจากแอสตร้าเซเนกา กับวัคซีนซิโนแวคเอายี่ห้ออื่นเนี่ย เรายังไม่สามารถมั่นใจได้เลยนะฮะก็เลยเกิดสัญญาณในการที่จะ เรียกร้องหาความรับผิดชอบจากรัฐบาลซึ่งไม่แปลกอะไรที่ประชาชนจะทำแบบนั้นนะฮะ ถามอีกตัวตัวหนึ่งขอรบกวนเอาตารางเมื่อสักครู่ขึ้นมาเป็นข้อมูลจากกระทรวงอวขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยนะฮะ สิ่งสำคัญที่เราสังเกตได้ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูกรอบสีเทานะฮะ ตรงด้านล่างของธงชาติไทย วัคซีนที่จัดสรรมาได้ตอนนี้สองล้าน กับอีก ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้า โดส ตอนนี้เป็น แอสตร้าเซเนกาเหลืออยู่ เก้าหมื่นแปดพัน กับอีก เก้าสิบ โดส แสดงว่าอะไร แสดงว่าตั้งตั้งแต่เราได้ แอสตร้าเซเนกามา จากต่างประเทศคือเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ส่งมาให้เรานะครับ ที่นั่นมีโรงงานชื่อว่า เอส เค Bioscience ส่งวัคซีน แอสตรามาให้เราประมาณไม่ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น โดส แต่ตอนนี้ดูฮะ เราเหลืออยู่ เก้าหมื่นแปดพัน กับอีก เก้าสิบ โดส แสดงว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย จากแสนกว่าเหลือ เก้าหมื่น กว่า แอสตร้าเซเนกาที่เอาเข้ามาจากเกาหลีใต้ก็ถูกฉีดไปแค่ไม่กี่หมื่นโดสเท่านั้น คำถามใหญ่ๆตรงนี้ที่ต้องถามกันก็คือ เอ๊ะ วัคซีน แอสตร้าเซเนกาชุดนั้นที่เราได้มาชุดแรก ไปอยู่ที่ไหน แล้วถูกฉีดให้ใครบ้าง แล้วทำไม คนไทยถึงต้องรับว่าคนไทยส่วนใหญ่ถึงต้องรับวัคซีนที่มียี่ห้อว่าซิโนแวค ซิโนแวคทั้งนั้นเลย แล้วจากนี้ไปรอวันที่เจ็ดมิถุนาวันที่เจ็ดมิถุนาถ้าแอสตรามานั่นน่ะเราถึงจะได้มีโอกาสว่าเออมีสองยี่ห้อ นะครับแต่ที่ผ่านมาทั้งหมดมันเกือบจะเป็นซิโนแวคทั้งหมดเลยฮะอ้าวอันนี้ตั้งคำถามกันต่อจริงๆเอ่อบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าจัดจัดซัดทุกความจริงในหัวข้ออื่นๆเนี่ยมันไม่เคยลำบากใจเท่ากับการจัดหัวข้อ วัคซีนโควิด สิบเก้า เลย มันมีบางสิ่งบางอย่าง หลายอย่างด้วย ที่มันไม่สามารถที่จะกล่าวได้เพราะว่าเราก็ไม่ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เรานั้นได้รับรู้มามันถูกหรือเปล่าเพราะบรรดาข้อมูลนั้น มันท่วมท้นมากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับผมจะพยายามพูดในสิ่งที่พูดได้แล้วก็พยายามจะสโคปเอามาวันละเล็กวันละน้อยเพราะว่าถ้าเอามารวมกันหมดปั๊บเนี่ยอย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยครับที่จะงงผมเองก็จะงงด้วย เอาอย่างนี้มาถึงตอนนี้แล้ว ลงทะเบียนไปก่อนเพราะเขาบอกว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดเท่านี้ฮะจะซัดทุกความจริงวันนี้ครับ
อืม
มันประมาณนี้ฮะมัน
ไม่แล้วเดี๋ยวมีอีกหลายยี่ห้อให้จัดค่อยๆมาวิเคราะห์อีกนะ
โอ้ยอะไรบ้าง
โม
ว่า
ครับ
เดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันสปุตนิก
แต่ละใช่โมเดอร์นานี่อย. พิจารณาอยู่นี่ใช่ไหม
แต่ ใช่แต่ว่า
แล้วเดี๋ยวจะให้เอกชนเอาเข้ามาได้แล้วเอ๊ะยังไงนะ ฮะ
ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาเรียงต่อก่อนเลยดีครับอย่างงงมันข้อมูลมันเยอะรอบด้านไปหมดจนแบบ
เยอะมากเยอะมากแล้วมันเปลี่ยนตลอดพอมันเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อาทิตย์นี้อาจจะว่าอย่างนี้พอมันมีทฤษฎีใหม่หักล้างหรือผลวิจัยใหม่หักล้างก็อาจจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกันได้อีกอย่างนี้
เออ เออ
แล้วก็มีความแปลกประหลาดอะไรหลายอย่างด้วยถูก
ใช่ ใช่
มีความ
ไหม
ใช่ครับพี่เปิดพูดถูกต้องเลยฮะ
มีความงงๆ
มีความงงๆภายในหลายอย่างที่ บางทีเราก็ไม่สามารถเอามานำเสนอได้เพราะเราไม่รู้ว่าถูกหรือผิดอีก
อืม
ใช่ใช่ใช่คนนี้ว่ามาแต่เราก็ไม่เห็นรายละเอียดอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
อืม
คือต่อให้ฟังคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็หลากหลายจริงๆอันนี้ก็ต้อง
จริงๆครับ
ครับ
บอกถูกไหม
อืม
ใช่ฮะ
เคารพคุณหมอทุกท่านเลยแต่แต่ละท่านก็เหมือนมีมีมุมของตัวเองอีก
ทฤษฎีแตกต่างกันไปใช่ใช่ใช่
ถูกเลย
เออ
ถูกเลยฮะ
ใช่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 
สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Youtube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ